เส้นนี้ไปได้ยินเสียงอะไรไหม
ก็ได้ยินแต่มอเตอร์ไซค์ให้ คำเดียว
เห็นเขาบอกว่าเขาท้าผู้ชายหลังรถต่อยเพราะว่าคนขับเขาเป็นผู้หญิงสองคน
พี่ฟังว่าไงบ้าง
เห็นเขาบอกเขาให้ของลับมาครับ
หรอ
เหรอ
เขาขี่อะไร
ขับไล่กันมาใช่ไหม
ใช่
เขาไล่มาจากตรงไหนรู้ไหมฮะ
เห็นเขาบอกไฟแดงเฉลิมไทยผมไม่แน่
โอ้ตั้งแต่นู่นเลยนะ
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
ให้ของลับคือมันมีคนนั่งกระบะหลังใช่ไหม
ใช่แล้วเห็นเขาบอกว่าเขาท้าผู้ชายหลังรถต่อยเพราะว่าคนขับเขาเป็นผู้หญิงสองคน
เออ อ๋อ
อ๋อ
แล้วพอถึงก็มีการเบียดกันละหรือพุ่งชนเลย
มันติดไฟแดงแล้วเขาชะลอมาแต่ว่ามอเตอร์ไซค์เหมือนไม่ได้เบรก
อ๋อ
เขาก็โยกหลบเงี้ยแล้วมันไม่พ้นมันเฉี่ยวไฟท้ายเขา แล้วรถมันก็ไหลมานี่เลย
มอไซค์ไปเฉี่ยว เฉี่ยวรถยนต์แล้วกิ้งเอง
ใช่รถมันก็ไหลวิ่งขึ้นมา
อ๋อ
แสดงว่าขับไล่มาด้วยความเร็วเลย
น่าจะเร็วนะเพราะมันเบรก
แล้วคน คนเจ็บมอไซค์อาการเป็นไงบ้างพี่ที่เรา จากที่ดู คิดว่าน่าจะเจ็บหนักไหม
เจ็บเจ็บหนักเขาไม่ขยับตัวล้มแล้วนอนติดตัว
เจ็บหนักเลยเนาะ เขาขี่ผ่านผ่านเส้นนี้ไปได้ยินเสียงอะไรไหม
ก็ได้ยินแต่มอเตอร์ไซค์ให้ คำเดียว
เหรอ
เออแค่นั้น
สรุปแล้วมอไซค์ไปด่าเขาเอง
ใช่ประมาณนั้นแต่ไม่รู้ว่าเกิดเหตุมาจากตรงไหนนะแต่เห็นไล่กันมา
อ๋อก็คือขับผ่านเส้นทางเราเห็นได้ยินเสียง
ใช่
ดังเลยเหรอครับ
ใช่เพราะว่าคนข้างหลังเขาก็เหมือนนั่งอยู่หลังกระบะ
อ๋อด่าคนข้างหลัง
หลังกระบะ ใช่กระบะคันแดง
อ๋อแล้วก็ไปชนท้ายเขาเองอะนะ
จนท้ายนะเจ๊ไม่รู้เพราะว่าเขาเลยไปแล้ว
เหรอเขาเขาเขาขับมาไล่กันมาเร็วไหมครับเจ๊ที่เห็น
ก็เร็วนะมอเตอร์ไซค์เขาขับเร็วอยู่นะ
แล้วก็ตะโกนด่าอย่างนั้นนะนะ
ใช่
เมื่อไปถึงนี่คนเจ็บอยู่ในสภาพไหนครับ
ไม่เลือดออกตามใบหน้านะ แล้วก็ เราแค่ประเมินขั้นต้นก่อนว่าคนเจ็บมีอาการ ตอบสนอง แต่ ถามตอบยังไม่รู้เรื่องแต่มีอาการดิ้นรนอยู่ ก็เลยแจ้ง
อืม
ศูนย์วิทยุไป
ตอนนั้นก็คือถามตอบรู้เรื่องไหมฮะ
ก็มาทางกู้ภัยทีมงานมาเขาประเมินแล้วว่าถามตอบรู้เรื่องแล้วเริ่มมีสติ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ